สวัสดีค่ะ เจนนะคะ เจนเป็นหมอดูนะคะ วันนี้วันที่ สิบเก้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เจนจะเล่าเรื่องราวของการที่ไปรับขัน บัดนี้เจนขออาราธนาคุณพ่อศรีสุโธวิสุทธิเทวานะคะ สถิตอยู่ที่เหนือกระหม่อมนะคะ ก็คือท่านใดก็ตามนะคะ ที่ดูวิดีโอกฎแห่งกรรมเนี้ยค่ะ ขอให้บารมีของคุณพ่อนะคะ ส่งถึงทุกท่าน ขอให้ทุกท่านก็คือพ้นจากสิ่งที่เป็นทุกข์ ไม่ว่าทุกท่านจะเจออะไรอยู่ขอให้ทุกท่านผ่านอุปสรรคไปด้วยความราบรื่นและเรียบร้อยนะคะ ค่ะดิฉันจะขอเล่าเรื่องราวนะคะ ของการดูดวงกับพี่คุณพี่ท่านหนึ่ง ขอตั้งชื่อคุณพี่ว่าเป็นนามสมมุตินะคะ ขอตั้งชื่อว่าคุณพี่มิ้นนะคะ คุณพี่มิ้นนะคะ ไปรับของก็คือเหมือนกับว่าได้ไปที่สำนักร่างทรงหรือเป็นสำนักในการทำพิธีกรรมบางสิ่งบางอย่างอะค่ะ ทีเนี้ยพี่มิ้นอะมีความเชื่อบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับสำนักนั้น แล้วพี่มิ้นนะคะได้ทำการรับขัน ไปรับขันมา ขันเนี่ยเป็นขันขันแบบ ขันที่มีที่มีองค์อะค่ะที่มีร่างติดคือสถิตมากับขันนั้น ขันนั้นจะเป็นลักษณะแบบว่าเป็นเป็นบายสีแล้วก็มีธูปเทียนบูชาครูอะค่ะ แต่สิ่งที่ติดตามมากับขันเนี่ยค่ะ สิ่งที่เจนเห็นนะคะ เป็นผู้ชายหนึ่ง ผู้ชายหนึ่ง ผู้หญิงสี่ ก็คือทั้งหมดห้า มีผู้ชายหนึ่งเป็นประมุข แล้วก็มีบริวารทั้งหมดสี่ สี่ตนเป็นผี ผู้หญิงสี่คน ก็น่าจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับว่าครอบครัวเขาอะค่ะ มีสามีหนึ่ง แล้วก็ภรรยาสี่ แล้วก็แต่งตัวด้วยการการคลุมผ้า การปกปิดร่างกายที่มิดชิด อันเนี้ยค่อนข้างแรงมาก แรงชนิดที่ว่า คือตอนที่พี่มิ้นนะคะไปรับ มาแล้วเนี่ย คือจุดมุ่งหมายของขันนะคะ เมื่อรับมาแล้วเนี่ยเขาอ่ะจะให้ความรู้สึกว่าเขาคือ เขาคือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เขาคือเจ้าชีวิตที่จะสั่งให้เราเลี้ยวซ้าย สั่งให้เราเลี้ยวขวา สั่งให้เราทำสิ่งใดๆก็ได้ตามสิ่งที่เขาต้องการ แล้วก็ ในเรื่องของการบูชาขันเนี่ย มันจะมันจะเป็นอะไรที่ขาดไม่ได้เลย คือของบูชาครู ของบูชาขันนะคะ อาทิเช่น อาหาร อาหารเนี่ยจะต้องเดือนนึงต้องจัดกี่ครั้งกี่ชุดอย่างเงี้ยจะขาดไม่ได้เลยอาหารบูชาครูนะคะ แล้วก็เรื่องของน้ำเรื่องของอะไรที่เป็นปัจจัยสี่ในเรื่องของการบูชาครู อันเนี้ยจะต้องจะต้องบูชาตลอดขาดไม่ได้สำหรับคนที่บูชาขันนะนะคะ ที่ไปรับขันมาแล้วมีขันครูเป็นขันใบสีแห้งๆอะไรก็แล้วแต่นั่นแหละค่ะที่ที่เอามาเก็บไว้ที่บ้าน อย่างเงี้ยหรือว่าทำหายแล้วอะไรใดๆก็แล้วแต่เนี่ยค่ะ ผลของมันอ่ะมี มีความรุนแรงกับชีวิต มากมากแบบมหาศาลมากๆเลยนะคะ ถ้าเราดูแลเขาดีเนี่ยเขาก็จะเหมือนกับว่าเว้นโทษให้เราค่ะไว้ชีวิตเราเราก็จะสามารถที่จะเหมือนกับมีชีวิตอยู่ต่อได้ แต่มันก็จะมีชีวิตที่ลักษณะที่เรามีเซนส์มีสัมผัสแต่ชีวิตเราไม่ปกติ เราไม่สามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติเหมือนคนอื่นเพราะว่าเราเราเรามีสิ่งเนี้ยค่ะเรามีขันเรามีเรามีสิ่งที่เรียกว่าขันที่เป็นบายศรีแล้วก็มีของมีอะไรแบบ คนที่ทำเป็นอะเชิญได้อะ เขาก็เชิญได้จริงๆนะในขันนั้นอะก็มีผีจริงๆเป็นผีมีวิญญาณมีดวงจิตแล้วแต่กี่ดวงเขาจะใส่ลงไปอะเวลาคนที่เขาทำของยุคสมัยเนี้ยมันยังมีเรื่องราวเหล่านี้อยู่แล้วก็มีจริงๆการเชิญของเป็นอะไรที่เชิญได้การเชิญดวงจิตดวงวิญญาณเป็นอะไรที่เชิญได้ถ้าคนถ้าคนนั้นนะมีดวงจิตที่สามารถสื่อได้สามารถพูดคุยได้สามารถเห็นได้สามารถรู้ได้ได้ยินได้คุยได้เจรจาได้ อย่างนั้นนะคะเหล่านั้นคนคนเหล่านั้นสามารถเชิญของเข้าบายศรีได้ทีเนี้ยสิ่งที่พี่มิ้นเจอเนี่ยหลังจากที่เขาไปรับไปรับบายศรีมาเขาก็เป็นคนเหมือนกับว่า เชื่อแต่ว่าเชื่อเพียงแค่ชั่วชั่วครู่ชั่วยามอย่างเงี้ยค่ะเมื่อกาลเวลาผ่านไปเขาก็ลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่าเขาเคยบูชาหรือว่ารับขันเอิมไปเอาบายศรีเข้าบ้านแบบนี้ค่ะเขาลืมไปแล้วด้วยซ้ำแล้วหลายๆคนที่รับบายศรีแล้วก็หลงลืมไปไปว่าตัวเองอ่ะเคยไปรับขันบายศรีมาเอามาบูชาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นขันครูเนี่ยค่ะไปรับองค์มาแล้วเนี่ยเหมือนคล้ายๆคนรับองค์อะค่ะคนมีองค์อะไปรับมาแล้วแล้วก็ลืมไปแล้วไม่เคยบูชาองค์ของตัวเองเลยไม่เคยเหลียวแลไม่เคยสนใจไม่เคยใส่ใจลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่ามีอยู่หรือว่าเคยไปรับมามันนานมากจนลืมไปแล้วหรือบางทีก็ไม่ได้ลืมแต่ไม่ได้ใส่ใจแบบนี้ค่ะก็ทำให้พี่มิ้นเนี่ยเขาก็ใช้ชีวิตทางโลกตามปกติมีครอบครัวปกติมีลูกมีสามีตามปกติอะนะคะแต่ว่าสิ่งที่พี่มิ้นเจอเนี่ย ตั้งแต่รับ ตั้งแต่รับขันมาเนี่ยขันที่เรียกว่าขันองค์ครูเนี่ยค่ะที่แบบคนมีองค์แล้วไปรับขันอย่างเงี้ยพอรับมาแล้วเสร็จเนี่ยมันสิ่งที่เกิดขึ้นคือชีวิตติดขัดการเงินเนี่ยไม่มีจะกินเป็นหนี้เป็นสิน ชีวิตครอบครัวเนี่ยระหองระแหงมีแต่ปัญหา ผัวเมียเนี่ยทะเลาะกัน เอ่อณขณะที่กำลังดูดวงกันเนี่ยค่ะ บายศรีอะขันอะคือเจนอะเห็นแล้วแหละว่าเขาอะเหมือนไม่พอใจในสิ่งที่พี่มิ้นอะทำเพราะว่าพี่มิ้นอะ เหมือนกับไม่ไม่ได้บูชาเขาอะเหมือนกับว่า เหมือนกับว่าทิ้งเขาไปเลยอะเอาเอามาแล้วก็เอาไปวางไว้แล้วก็ไม่ได้ดูเขาเลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่ได้ปฏิบัติอะไร อุทิศวงอุทิศบุญใส่บุญใส่บาตรอะไรก็ไม่ไม่ได้ทำอะไรเหล่านี้เลยแล้วก็คือใช้ชีวิตตามปกติ นะคะเสร็จแล้วสิ่งที่สิ่งที่พี่มิ้นต้องเจอเนี่ยการติดขัดทุกอย่างเนี่ยติดมาตลอดสิบ สิบปีอะค่ะหลักสิบปีก็คือติดมาเรื่อยแล้วทีนี้ค่ะเวลาที่ ทะเลาะกันเนี่ย คือ ณขณะที่เจนดูอะ เจนก็บอกว่า พี่เออเจนอะได้ยินว่าไอไอไอผีอะที่ที่มากับบายสีเนี่ยที่มากับขันของพี่เนี่ย มันบอกว่าเดี๋ยวมันจะสั่งให้คนในครอบครัวหนูอะไปผูกคอตายเออก็หมายถึงว่าถึงเจนอะนะคะเหมือนหมายถึงดิฉันอะจะสั่งให้คนในครอบครัวของดิฉันเนี่ยคนใกล้ชิดดิฉันและคนรอบตัวของดิฉันอะไปผูกคอตาย พอดิฉันฟังอะดิฉันก็เลยบอกพี่มิ้นว่า หนูอะพี่ได้ยินแบบเนี้ยเนี่ยมันบอกมาว่าเดี๋ยวจะให้คนในครอบครัวหนูอะ ไปผูกคอตายทีเนี้ยค่ะพี่มิ้นอะเขาก็เลยเหมือนตกใจอะค่ะแล้วก็พูดกลับมาว่าเอ้ยอย่าพูดอย่างนั้นสิเนี่ยเจนอย่าพูดอย่างนี้อย่าพูดอย่างนี้กับพี่นะเพราะว่าตอนเนี้ยคนในครอบครัวพี่อะคือสามีพี่อะค่ะ ผูกคอตายอะพยายามที่จะผูกคอตายพยายามที่จะฆ่าตัวตายด้วยวิธีการผูกคอตายอะมาแล้วหลายหลายครั้งหลายหนเวลาทะเลาะกันนะคะทะเลาะเสร็จแล้วก็จะแบบฆ่าตัวตายด้วยการผูกคอตายอะสามีของพี่มิ้นนะคะทะเลาะแล้วจะฆ่าตัวตายหลายครั้งต่อหลายครั้งเลยนะคะ ทีเนี้ยค่ะพี่มิ้นก็ก็เลยเล่าให้ฟังว่าสามีเนี่ยทะเลาะกันเสร็จแล้วเนี่ยมัน มันเหมือนไม่ถูกใจกันอะพยายามจะฆ่าตัวตายอะหลายรอบมาก ทีนี้เจนก็เลยถามพี่มิ้นว่าพี่เนี่ยชีวิตพี่อะตั้งแต่รับขันมาพี่ตกมาตลอดเลยใช่ไหมแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะคนที่รับขันเนี่ยที่บอกว่าเป็นคนมีองค์และรับขันเนี่ยเป็นคนที่ดูดวงยากมากอีกอย่างคือคนที่สักลายมือคนที่สักลายมือสักสักของที่มีของอ่ะมีมีเขาเรียกว่ามีวิชาตามตัวคนเหล่านี้เวลาที่จะไปดูดวงอ่ะคือดูดวงให้หมอดูดูดวงให้อ่ะหมอดูอ่ะถ้าไม่ใช่สายแบบไม่ใช่สายที่เห็นได้อ่ะไม่ได้สายที่แบบ ไม่ใช่สายที่เขาเรียกว่าเห็นในสิ่งที่มองไม่เห็นได้อ่ะเป็นสายที่มีเพียงเขาเรียกว่าอะไรมันดูดวงยากอ่ะต้องบอกอย่างนั้นดีกว่าว่าเป็นคนดูดวงยาก เป็นคนที่ดูดวงยากมากเพราะว่าจะต้องขออนุญาตขันก่อนขออนุญาตอองค์ก่อนแล้วก็คนที่ไปสักมาสักมือสักตามตัวสักอะไรสักน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม้กระทั่งว่าการไปทำพิธีพิธีพิธีลงครูอะค่ะอะไรต่างๆเหล่านี้พิธีขึ้นครูลงครูอะไรต่างๆเหล่านี้จะมีสิ่งที่เรียกว่าผีหรือเจ้าชีวิตอะเขาตามมาแล้วถ้าไม่ขอเขาก่อนไม่ขออนุญาตเขาก่อนอะบุคคลเหล่านี้แม้อยากรู้เรื่องราวของตัวเองปานใดอะสังเกตนะคนที่เป็นหมอดูอะจะอยากรู้เรื่องของชีวิตชีวิตของตัวเองอะอยากรู้แทบขาดใจเลยนะแต่จะไม่มีวันได้รู้แล้วก็จะหาคนที่ดูดวงให้กับหมอดูยากมากยากมากๆมากๆเลยนะคะแล้วก็คนที่ไปรับขันมารับองค์มาทั้งหลายทั้งปวงต่างๆเนี่ยคือ รู้ไว้เลยว่าคุณคือมีเจ้าของชีวิตแล้วคุณจะต้องไปขอเจ้าของชีวิตก่อนแล้วคุณอยากให้ผีเหล่านั้นอะคุณอะเป็นคนนะคุณอยากให้ผีเหล่านั้นเป็นเจ้าชีวิตคุณไหมเมื่อคุณไปเอาเขาเข้ามาไปรับมาแล้วอะเขาคือเจ้าชีวิตคุณแล้วเขาก็จะไม่มีวันไปจากชีวิตคุณมันเหมือนเราไปผูกกรรมเป็นเจ้ากรรมกันไปเลยอะค่ะ เมื่อแรกเขาก็อยู่ของเขา พอเราไปเอาเขามา เขาก็มาเป็นเจ้ากรรมกับเรา ทีเนี้ย จะไปก็ได้ไม่ไปก็ได้ จะทำร้ายเราก็ได้ จะทำลายเราก็ได้ คือทำยังไงกับเราก็ได้ เพราะว่าเรากับเขามีดวงชะตาที่สมพงษ์ต้องกันและผูกผูกเวรต่อกันแล้วไปแล้วประมาณนี้ค่ะ ทีนี้ก็ สิ่งที่เจนเจอเนี่ย คนที่ไปไปรับขันมาเนี่ย ดูดวงเนี่ย ดวงตกยังไงก็ดูแทบจะดูไม่ได้อะดูไม่ออก ดูออกก็ดูเป็นบางเรื่องไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์สักทุกเรื่อง อย่างเงี้ย มันเยอะมากนะคะ ที่เจนเจอคนที่ไปไปสักลายมือเงี้ย เจนก็เจอเยอะว่าเขาปิดของเขาปิดไว้เลยอะต้องไม่ขออนุญาตเขาถ้าเขาไม่ให้อะก็เขาก็จะไม่ให้ดูเขาก็ปิดไว้เลยอะปิดดวงชะตาไว้ปิดเรื่องราวในชีวิต ค่ะ ก็คือเขาคือคนที่ไปรับมาจะถูกปิดดวงชะตาไว้ เขาก็จะแบบว่าไม่ให้เรารู้ว่าเรื่องราวชีวิตเราจะเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ บางทีทุกข์ทรมานมากเลยนะคะ บางทีเราอยากรู้เรื่องราวว่า เอ๊ะ เราจะต้องทำยังไงถึงจะพ้นทางถึงจะมีทางออกของชีวิต แต่มันก็มีไม่ได้ เพราะว่าเราโดนเจ้ากรรมของเราที่ที่เราไปอัญเชิญมาเนี่ยปิดเส้นทางชีวิตเอาไว้ จนต้องหวนคิดถึงระลึกถึงเขาแล้วก็นอบน้อมกับเขาจนถึงขีดสุดของชีวิตนั่นแหละค่ะ แต่คุณก็จะทุกข์ทรมานแล้วคุณก็จะไม่เป็นตัวของตัวเอง อย่างของ เคสของพี่มิ้นเนี่ย สิ่งที่พี่มิ้นเจอเนี่ย เจนถามพี่มิ้นที่ฉันถามพี่มิ้นว่าพี่เอ่อตกลงเนี่ยพี่จะอยากบูชาเขาต่อไปไหม เพราะว่าคือพี่ต้องหนึ่งพี่ต้องทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อแลกเปลี่ยนกันกับเขา การที่จะแบบเอาเขามาเนี่ยแล้วก็จะมาใช้ชีวิตตามปกติมันเป็นไปไม่ได้หรอก เพราะว่า ในโลกของเขาอ่ะเขาต้องการอะไรอะไรบ้างอ่ะก็คือเราก็จะรู้อยู่ว่าเขาอยากได้อะไรบ้าง เราก็ต้องให้เขาตามที่เขาอยากได้ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้ เราก็ใช้ชีวิตยาก ก็ถามพี่มินว่าแล้วพี่มินจะทำยังไง พี่มินก็บอกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า พี่คิดมาหลายรอบแล้ว พี่มินบอกว่าพี่คิดมาหลายรอบแล้วว่าพี่จะเอาขันไปคืนครู แต่พอเอาไปคืน พอพี่มินนะคะ เอาขันไปคืนที่สำนักน่ะ ทางสำนักเขาก็ด่ากลับมานะคะว่าเขาอ่ะก็ให้แบบว่าของเป็นมงคลแล้วไงก็ให้ของดีแล้วไงมันไม่มีอะไรไม่ดีนะ อะไรอย่างเงี้ย คือทางสำนักอ่ะเวลาที่เขาปล่อยผีออกไปแล้วอ่ะปล่อยไปหาใครใดๆก็แล้วแต่เขาอ่ะไม่อยากรับกลับหรอก เพราะว่ามัน มันก็คือของอ่ะมันคือผีอ่ะที่เราปล่อยออกไปอ่ะเราไปอัญเชิญผีมาแล้วไปสถิตอยู่ที่บายศรีแล้วเอาบายศรีนั้นอ่ะเรียกว่าเป็นเป็นองค์ครูเป็นขันครูอ่ะยกให้ใครไปแล้วเขาจะไม่รับกลับคืน ถ้ารับกลับคืนเนี่ยผลมันก็เหมือนคล้ายๆมันจะย้อนกลับมาสนองที่ตัวของคนทำอะค่ะที่เรียกว่าของของคืนครูหรือว่าของเข้าตัวมันก็จะเป็นอารมณ์แบบนี้ค่ะ ประมาณว่าถ้าเอามาคืนเมื่อไหร่อ่ะคนที่ทำไปก็จะก็จะตกดวงก็จะตกเอง แล้วก็มันก็จะมีปัญหาในชีวิตของตัวเอง ก็สังเกตดูก็ได้ค่ะ คนที่ชอบทำบายศรีทำขันทำอะไรก็แล้วแต่เราให้คนอื่นไป สังเกตดูว่าดวงของตัวเองตกไหมตกแน่นอนละค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดถ้าเกิดสมมติว่าคนที่เขารับไปเนี่ยใจเขาอะ เขาเขาเขาไม่ได้ดูแลเขาไม่ได้ใส่ใจหรือเขาไม่ได้สนใจอะแล้วพอพี่มิ้นเอาขันไปคืนเงี้ยเขาก็โดนทางสำนักอะก็ด่ากลับมาใช่ป่ะคะพอโดนทางสำนักอะด่ากลับมาแล้วพี่มิ้นเขาก็ไม่สบายใจ เขาก็ไม่รู้จะทำยังไงขันก็คืนไม่ได้ก็เลยเอาขันเนี่ยไปไปไป ไปที่วัดหรือว่าเอาไปเอาไปลอยอังคารอะไรอย่างเงี้ยแต่ในความเป็นจริงอะถ้าทำแบบนั้นอะของอะที่ที่มากับเราอะมันไม่ได้ถูกถอนไปคล้ายๆกับว่าของมันไม่ได้ถูกถอนแต่ว่ามันไปแค่ร่างมันไปแค่ใบสีแต่ของอะมันยังอยู่ที่พี่มิ้นเหมือนเดิมมันยังอยู่กับร่างเหมือนเดิม ก็แค่ไม่ก็แค่เอาใบสีไปทิ้งแต่ของอะอยู่กับร่างทีเนี้ยมันก็เลยเกิดการจองเวรว่าพี่มิ้นอะเอากระทงเอาใบสีไปทิ้งแล้วใช่ไหมตั้งใจจะเป็นศัตรูกันกับเขาก็คือผู้ชายหนึ่งผู้หญิงทั้งสี่ที่เป็นที่เป็นเจ้าของใบเขาเรียกว่าที่สถิตมากับใบสีชุดนั้นนะคะทีเนี้ยเขาก็บอกกับพี่มิ้นว่าตั้งใจจะแบบเหมือนลองดีกับเขาใช่ไหมเขาก็ทำลายเหมือนเริ่มเริ่มกระบวนการทำลายชีวิตของพี่มิ้นให้ไม่ปกติหลังจากที่พี่มิ้นอ่ะเอา ขันเนี่ยไปลอยอังคารแล้วแล้วซึ่งเจนบอกแล้วว่าขันเนี่ยเวลาเราไปรับอ่ะเราจะต้องใช้พิธีไปรับเพราะเวลาเชิญกลับก็ต้องทำพิธีเชิญกลับหรือทำพิธีอะไรก็แล้วแต่ให้ถูกต้องแต่พี่มิ้นเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นคนที่ไม่ได้เชื่ออะไรเรื่องเหล่านี้เขาก็ไม่ได้ใส่ใจว่ามันจะมีผลเสียอะไรกับชีวิตเขาเขาก็แค่เอาใบสีไปทิ้งทิ้งแล้วไม่มีใบสีแล้วก็แล้วกันเขาก็คิดแค่นั้นแต่เปล่าเลยผีมันก็ตามเจนอะรับรู้อยู่แล้วว่ามันเอาถึงตายแน่นอนประมาณนี้ค่ะทีเนี้ยหลังจากที่เอาใบสีไปทิ้งได้ไม่นานนะคะทิ้งไปเฉยๆอะโดยไม่ได้ทำพิธีถอนของถอนครูอะไรใดๆก็แล้วแต่ซึ่งไปให้พระท่านทำให้อะพระท่านไม่ได้เป็นคนผูกพระท่านก็แก้ให้ไม่ได้หรอกค่ะใครผูกคนนั้นต้องแก้ใครเป็นครูคนนั้นก็ต้องถอนให้หรือไม่ก็ต้อง คือมันต้องเป็น คือเอามาทางไหนเอากลับไปคืนทางนั้นนะคะ นั่นคือเป็นวิธีที่ถูกต้อง ทีนี้ ของพี่มิ้นเนี่ยเขาทิ้งไปเฉยๆโดยไม่ได้ทำพิธีคืนของให้ครูอะค่ะมันก็กลายเป็นว่า พี่มิ้นอะลูกอะค่ะลูกเขายังเล็กเล็กแบบหลักแบบเล็กเด็กเล็กๆยังไม่ถึงสิบขวบอะค่ะ อยู่ๆเนี่ยตอนแรกใช้ชีวิตปกติไม่เป็นอะไรนะคะอยู่ๆหลังจากที่เอาใบสีไปคืนแล้วเอาขันไปทิ้งอย่างเงี้ยเอาไปทิ้งเฉยๆอย่างเงี้ยค่ะ ลูกป่วยเป็นโรคเบาหวานแล้วต้องแอดมิดเข้าโรงพยาบาล แล้ว มันความเป็นความตายเท่ากันไงคะอยู่ๆก็ มีเรื่องหนักใจเกิดขึ้น แล้วธุรกิจที่ทำอยู่มันไปไม่ได้ เงินก็ไม่มีทุกอย่างในชีวิตถูกปิดแบบปิดแบบตันไปหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยแหละค่ะถึงจะฝากบอกไว้ว่าเวลาที่เราไปรับของมา คือคนที่เขาเป็นเจ้าของอ่ะเป็นเจ้าของขันอ่ะเขาก็มีเงื่อนไขกับเราอยู่ว่าเขาอยากเขาอยากได้อะไรจากเราเขามีเงื่อนของเขาอยู่แล้วว่าเขาจะเอาอะไรจากเราในวันที่เขาให้ขันเรามาเพราะฉะนั้นน่ะคนที่จะรับขันน่ะที่บอกว่ามีองค์ทั้งหลายอ่ะคุณตั้งสติก่อนนะก่อนจะทำอะไรลงไปเพราะว่าเวลาที่เราไปเอาเจ้ากรรมมาผูกไว้ในชีวิตเราอ่ะมันไม่ใช่เหมือนผัวเมียที่เราเลิกกันแล้วมันก็จบ เขาเป็นวิญญาณเขาเป็นดวงจิตเขาตามใครไม่ได้เขาตามใครได้เขาตามคนนั้นแล้วเขาก็จะไม่เปลี่ยนคนตาม เรามีหน้าที่แค่ดวงตกจนถึงขีดสุดแล้วก็เข้าวิถีของเขาตามที่เขาบีบให้เราเข้าถ้าคุณไม่อยากทุกข์ไม่อยากทรมานกับสิ่งนั้นน่ะอย่าเข้าไปข้องเกี่ยวกับสิ่งเหล่านั้นตั้งแต่ตั้งแต่แรกของชีวิตดีกว่า ค่ะก็ฝากไว้นะคะสำหรับคนที่บูชาขันแล้วดวงตกเนี่ย มันมันตกได้จริงๆนะเพราะว่าเราอะทำไม่ถูกทำไม่ถูกกับเขานั่นแหละเขาอยากได้อะไรเราทำไม่ถูกใจเขาอะเราก็ดวงตกเขาก็ลงโทษเราได้เพราะเขาถือว่าเขาเป็นเจ้าชีวิตเป็นเป็นครูเป็นนายเหนือหัวเราอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากมีนายเหนือหัวมีใครนอกจากพ่อแม่บิดามารดาครูบาอาจารย์ที่ที่เรานับถือจริงๆแล้วเนี่ยอย่าได้พาอะไรนำสิ่งเหล่านี้เข้ามาในชีวิตอีก นะคะจนกว่าเราจะแน่ใจว่าสิ่งนั้นเป็นมงคลกับชีวิตจริงๆก็ขอให้เคสของพี่มิ้นนะคะเป็นเป็นตัวอย่างเนาะเป็นธรรมทานให้กับทุกๆท่านที่ฟังแล้วก็ตั้งสติว่าท่านจะไปจะไปนำสิ่งเหล่านี้เข้ามาบางทีมันก็มันอาจจะไม่เป็นคุณกับชีวิตแถมจะเป็นความลำบากของชีวิตเสียด้วยซ้ำอ่ะนะคะก็ฝากไว้สำหรับทุกๆท่านที่เดินทางเป็นสายว่าเป็นข้าพเจ้าเป็นคนมีองค์รับขันครูมาอะไรมาถ้ารับมาแล้วก็ปฏิบัติให้ดีค่ะปฏิบัติให้เลิศกว่าคนที่ไม่ปฏิบัติแล้วนะคะชีวิตก็อาจจะดีขึ้นมาจากสิ่งที่จากสิ่งที่ไม่มีก็อาจจะมีขึ้นได้เพราะเขาเป็นคนให้อะนะคะแต่ว่าถ้าในทางที่ถ้าในทางที่ดีก็ก็ใช้สัมมาปฏิบัติในเส้นทางของพระเป็นสายขาวก็จะดีที่สุดนะคะก็ฝากไว้สำหรับทุกๆท่านนะคะ